แต่แน่ ไง ผมทุกทุกท่านที่ฟังมาตรงนี้แล้วก็แบบเออถ้าเรามีปัญหาเรื่องเบาหวานและโรคไตก็สรุปง่ายๆคือฟูคอยแดนกินแล้วดีนะครับกินแล้วดีกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับดีกว่าไม่ทาน แล้วก็เราอาจจะควบคุม พฤติกรรมเราดีขึ้นจะดีเช่นสมมติว่าเราคุมอาหารนะครับเราระวังความดันเราระวังเบาหวานนะครับเราเอ่อควบคุมเราออกกำลังกายควบคุมเมตาบอลิซึมเราไม่ให้แบบว่ามันแย่นะครับเรากินฟูคอยแดนเพิ่มเสริมไปตับไตเราจะฟื้นเช่นเราจะมีประสบการณ์มากมายหลายท่านในที่นี่ที่แบบไตจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแบบห้าสิบห้าเอ่อกินไปหนึ่งปีฟูคอยแดนเฮ้ยขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเป็นปกติมันเป็นไปได้หรอนะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นไปได้นะครับที่การวิจัยนี้ได้พูดถึงนะครับดังนั้น มุมมองของฟูคอยแดนในอนาคตทางวิจัยนี้ก็บอกว่าประสิทธิภาพทางคลินิกนะครับของฟูคอยแดนเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยนะครับไม่มีสาร ยาตัวไหนหรือเคมีตัวไหนเนี่ยที่ช่วยฟื้นฟูไตได้เลยนะครับมีตัวฟูคอยแดนนี้เองนะครับ ช่วยในเรื่องไตเสื่อมแล้วก็เรื่องของเบาหวานลงไต และจริงๆฟูคอยแดนทางการแพทย์ก็ยังยืนยันว่ายังมีคุณประโยชน์ความสำคัญของไอตัวซัลเฟตโพลีแซคคาไรด์ฟูคอยแดนเนี่ยช่วยในเรื่องของหลายๆด้านแล้วก็ช่วยเรื่องไตได้นะครับและปฏิกิริยาทางชีววิทยาของฟูคอยแดนกำลังได้รับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับอย่างกว้างขวางใน นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางญี่ปุ่นที่เรารู้ว่าโดดเด่นในเรื่องของการต้านมะเร็งนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้เป็นโรคไตเยอะมั้งแต่ว่าเป็นมะเร็งเยอะมั้งนะครับรู้สึกจะเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของของที่ที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียวเขาก็จะ เด่นเรื่องของฟูคอยแดนต้านมะเร็ง ในเมืองจีนเขาอาจจะมาดูเรื่องไตนั่นเองนะครับแต่ก็ ทางอเมริกาก็ใช้การเพิ่มภูมินั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในในใน paper ฉบับนี้ก็ยังพูดว่า ทางเภสัชจลศาสตร์ก็คือกลไกทางยาและการทำงานตรงนี้เนี่ยยังต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเพื่อมีการอธิบายว่ามันมี pathway ยังไงนะครับว่าฟูคอยแดนมันมันทำยังไงวะเนี่ยมันดีขนาดนี้นะครับเขาก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นเรื่องว่าเป็นการต่อยอดของฟูคอยแดนในอนาคตนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทางวิจัยนี้ก็ยังเปิดว่าจะต้องมีการพัฒนาวิธีการใหม่และก็วิเคราะห์แนวใหม่นะครับว่าเราจะอธิบาย การทำงานของฟูคอยแดนยังไงออกมานะครับเพื่อ เข้าใจและหลักและเข้าใจของการทำงานทางเภสัชจลศาสตร์ในตัวฟูคอยแดนได้ชัดเจนซึ่งจะเป็นเรื่องที่เราจะศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตนะครับในการที่จะมาใช้ในคลินิกแล้วผมเชื่อว่านะครับในอนาคตอีกสามปีห้าปีหลังจากนี้นะครับ คงจะมีการประกาศนะครับใช้ฟูคอยแดนนะครับในการ ช่วยผู้ป่วยโรคไตทั่วโลกในเร็วนี้แน่นอนนะครับถือว่าเพราะว่ามันมีการวิจัยจากเมืองจีนมากนะครับ paper ตรงนี้ก็ถือว่าเมืองจีนอาจจะเป็นมหาอำนาจทางการแพทย์ในอนาคตเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเขาก็พัฒนาไม่หยุดถ้าเกิดวันหนึ่งเขาสามารถที่จะ มีการพัฒนาและเผยแพร่มากขึ้นครับฟูคอยแดนในโลกอนาคตก็คือจะเป็น อาหารเสริมที่ทุกคนรู้จักนะครับว่าเป็นสารอาหารเสริมที่บำรุงไตและมีผลดีมากๆและเราโอเคครับเรารู้ก่อนครับ